สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
นี่คือแบบพอทาเซรั่มไปหน้ามันก็หน้าหนึ่งก็ดีขึ้นเยอะค่ะคือจริงๆแล้วมันจะเป็นสิวแบบ หัวดำอะแล้วก็เป็นสิวแบบสิวอักเสบมันจะเป็นก้อนๆอะ แล้วจะบอกว่าแต่ก่อนอะ หนึ่งจะมี ที่กดสิวอะพกไว้ในกระเป๋าเลยแล้วก็กดทั้งวันอะกดบีบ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 จนเนี่ยตอนเนี้ย หน้าหนึ่งอะไม่มีแบบไม่มีสิวแล้วก็จะมีแบบเล็กเล็กน้อยถ้าเกิดว่านอนดึกนะคะก็จะมีแบบขึ้นบ้างนะคะนี่ นอนดึกอะไรเงี้ยค่ะ แม่เกลียดลุงค่ะเหม็นกะทิพูดอะไรอะใครถามอะไรกูมาอีก อะไรกับลุงอีก ใครเป็น FC ลุงตู่กดออกจากไลฟ์เลยจ้า
เขาถามว่าสรุปแม่เป็นสลิ่มไหม ด่านายกนี่เรียกสลิ่ม
เดี๋ยว เลิกพูดถึงตาตู่ได้ไหมคะ ใครเขากล้าบอกว่ามันเป็นคนดีวะกูถามหน่อย คนเยอะด้วยไม่อยากพูดเลย
ทำ
ไอตัวมันเดินด่าหนูไม่แปลกใจนะแต่อีกคนชมเนี่ยหนูแปลกใจชิบหายเลย กูเปิด TikTok ไปกูเจอประจำเลยอีดอกเหมือนรู้ว่าไม่ชอบอะยิ่งรู้ว่าไม่ชอบยิ่งจะเจอแบบ อัดคลิปแบบชื่นชมลุงนะคะให้กำลังใจลุงนะ บ้านไหนไม่รักบ้านนี้รักว่าซ่านไม่เอาไปเลี้ยงอะ
แอดมิ
หนักตาไหมหนัก พูดจริงๆว่าถ้าถามว่าหนักตาไหมตอบแบบไม่ตอแหลเลยว่าหนัก
น
หนักนะคือแบบมันรู้สึกเหมือนตัวเองง่วงนอนทุกทั้งวันอะ
หนักแต่ไม่เคือง
เดี๋ยวเชื่อกูปะต้องมีสลิม ต้องมี FC คุณลุงตัดคลิปกูไปด่าใน TikTok เชื่อกูดิ
ใช่ไหม
อยากด่าก็ด่าเรื่องมึงดิไม่เหนื่อยก็เรื่องของมึง
แอดมินยังไม่ตอบเลยค่ะ
เดี๋ยวแอดมินไล่ตอบนะคะทุกคนใจเย็นเด้อ แอดมินตอบแน่นอนนะคะ
ฟังสีเขียวค่ะ ขอดูในไลน์อีกรอบนึงนะคะ
ใครโอนแล้วแจ้งโอนไว้ในไลน์เลยนะคะแอดมินหนึ่งกำลังไล่ตอบนะ ตอบทุกคนครบแน่นอน confirm ตอบครบทุกคนภายในคืนนี้แน่นอน confirm ก่อนจะปิดไลฟ์หนึ่งจะให้แคปแนวทางอีกหนึ่งรอบสำหรับคนที่มาไม่ทัน นะคะใครมาไม่ทันหนึ่งจะให้แคปเนี่ยอู้ดูดิฉัน love หน้าตัวเองตอนเนี้ยหนึ่งรู้สึกว่า ใครมาไม่ทันเดี๋ยวหนึ่งให้แคปแนวทางอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งชอบหน้าตัวเองตอนนี้คือชอบผิวหน้านะคะ แต่หน้าหนึ่งเนี่ยหนึ่งไม่อยากสวยเหมือนใครหรอกค่ะจริงๆแล้วหนึ่งอยากสวยตัวเองเหมือนตัวเองในรูป เห็นตัวเองในรูปแล้วรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีนะคะแบบว่ะในรูปกูก็ใช้ได้อยู่นะแต่ทำไมตัวจริงกูเป็นแบบนี้หนึ่งใครงงเหมือนหนึ่งบ้างว่า รูปแบบแม่งก็ถ่ายมาจากหน้าเรานะ แต่ทำไมมันสวยเกินจริงวะ
โทรศัพท์แอปมันพัฒนา
หีทุกหวยส่งฟรีค่ะ299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ กล่องสุ่ม399 บาทนะคะโอนกล่องสุ่มแล้วค่ะขอบคุณคุณดัชมิลด้วยนะคะ ใครโอนแล้วเดี๋ยวแอดมินไล่ตอบนะคะใจเย็นเด้อแอดมินตอบแน่นอนนะคะตอบครบทุกคนแน่นอนค่ะ บัญชีเป็นบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88นะคะ ใครโอนกล่องสุ่มแล้วขอให้เฮงให้ปังนะคะพรุ่งนี้หนึ่ง จัดโทรศัพท์ให้5เครื่องนะคะ แคปหน้าจอนะคะ หน้าหนึ่งดีขึ้นนะใช่ไหมพี่อรุณีหน้าหนึ่งดีขึ้นแบบดีขึ้นเยอะแต่ก่อนหนึ่งจะนั่งบีบสิวแบบนี้เลยนะ หน้าไหลอ่ะ
ต้องไม่เห็นหน้าจริงๆว่ามันใสไปในกล้องเนี่ย
คือจริงๆอ่ะแต่ก่อนเราจะนั่งบีบอย่างเงี้ยเลยอ่ะอย่างเงี้ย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 เลยอ่ะ แต่พอตอนนี้ก็คือแบบ ดีขึ้น เนาะทุกคนทำไมวะ หนึ่งอะไปหาหมอที่เขาทำหน้าแล้วบอกหมอคะหนูอยากได้หน้าแบบในรูปหมอบอกว่าอะไรปะไม่ได้ มันก็หน้าหนูนะหมอ ทำไมมันไม่ได้ล่ะ โอ้ยพี่มดงวดนี้ปังๆค่ะพี่มดค่ะงวดนี้เอาปังๆเลยค่ะพี่มดต้องจัดแล้ว ห้างไหนเปิดไปเลยค่ะไปเที่ยวห้างนั้นก่อนเลย นะคะ ไปเที่ยวห้างนั้นก่อนเลย
สรุปลงมาแคปหวยเขานะ
อีพวกชมลุงตู่อย่ามาขโมยเลขกูนะ อย่ามาแทงเลขกูนะไปเล่นเลขพ่อมึงนู่น เลขลุงมึงนู่นไป อย่ามาเอาเลขกูไปเล่น
เดี๋ยวมีดราม่านะน้ำหนึ่งพูดไม่พออีก
เอาขอโทษค่ะ หนู ขอโทษเลยนะเดี๋ยวหนูขอพูดตรงนี้เลยนะว่าถ้าหนึ่งพูดไม่เพราะพูดจาไม่เพราะไม่สุภาพหรือมีกิริยามารยาทตรงไหนที่มันไม่โอเคอ่ะหนึ่งขอโทษนะแต่กิริยามารยาทหรือการกระทำของหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้หนึ่งไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกๆคนหนูไม่ได้เป็นแบบนี้กับทุกคนไม่ใช่ใคร พิมพ์อะไรมาหรือใครทำอะไรกับหนูมาหนูก็ด่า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 ไม่ใช่นะแต่ที่หนูเป็นเนี่ยคนที่หนูจะเกลียดได้เนี่ยคือต้องเหี้ยจริงๆนะคะ ต้องเหี้ยจริงๆหนูถึงจะเกลียดถ้าไม่เหี้ยจริงๆอ่ะหนูจะไม่เอ่ยคำว่าเกลียดออกมาเลยคือต้องเหี้ยกับหนูจริงๆแล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เดี๋ยวนี้ชอบอาบน้ำยังคะโอ้โห
แรงมากนั่งอ่านอยู่นะขำอยู่เนี่ย
พี่พิญญพัฒน์ คำพูดนี้มันเจ็บลึกไปในหัวใจ
อันนี้คือ FC ตัวจริงนะ
อันนี้คือของจริงเลยเนี่ยตัวจริงเลยเนี่ยถ้าพิมพ์คำนี้ขึ้นมา เดี๋ยวนี้ชอบอาบน้ำยังคะโอ้โห
ใช้คำว่าชอบอาบน้ำหรือยังคะ
ใช่ไหมใจเต้นเลยอะใจเต้นแรงตึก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 อย่างเงี้ยแหละคือแบบ เนี่ย FC เก่าๆก็จะมาแหกหน้าหนึ่งเลยนะ
ตอบ
เหมือนเดิมค่ะ
ตอบแรงมาก
<laughs> เหมือนเดิม หนึ่งเป็นคนสมตัวหนึ่งเองนะหนึ่งเป็นคนที่รู้สึกแบบว่า เวลาที่หนึ่งมีเพื่อนหนึ่งก็มีเพื่อนทั้งเพื่อนดีแล้วก็เพื่อนเหี้ยแต่ถ้าเพื่อนเหี้ยคนนั้นน่ะมันไม่ได้เหี้ยกับหนึ่งหนึ่งก็จะไม่อะไรกับมันนะก็จะไม่อะไรกับมันแต่ถ้าความเหี้ยของมันนะมันความเหี้ยของมันหนึ่งคนนะทำให้ใครหลายๆคนเดือดร้อนนะหนึ่งก็จะไม่คบกับเพื่อนคนนี้เลยก็คือแบบไม่เลย แต่โดยส่วนตัวแล้วอะลูกเพจอะ จะลูกเพจที่ติดตามหนึ่งมานานๆติดตามหนึ่งมานานๆจะรู้ว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้ เกลียดหรือไม่ได้ชอบไม่ใช่ว่าหนูจะไม่ชอบใครง่ายๆหนูจะไม่ใช่มานั่งไม่ชอบเขาจากเสี้ยววินาทีหรือ แค่แป๊บเดียวที่เราได้รู้จักเขาไม่ใช่นะ คือคนที่หนูเกลียดอะ แม่งต้องเหี้ยจริงๆอะ คือต้องเหี้ยแบบ ต้องเหี้ยมากๆอะหนูถึงจะใช้คำว่าหนูเกลียดหนูถึงจะกล้าพูดกับคนอื่นว่าหนูเกลียดคนคนนี้ ถ้าแค่ไม่ชอบเนี่ยก็โอเคอะไม่ชอบใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันไม่ใช่คำว่าไม่ชอบนะมันเป็นคำว่าเกลียดไปแล้วเกลียดก็คือเกลียดอะเมื่อเกลียดแล้วอะมันจะกลับมารักหรือมันจะกลับมาเนี่ยเหมือนเดิมอะหนูมองว่ามันไม่ได้เพราะว่ากว่าหนูจะเกลียดคนคนนึงอะ หนูไม่ได้ใช้เวลาในการเกลียดเพียงแค่วันสองวันเข้าใจไหมคะ หนูไม่ได้เกลียดเขาแบบ หนูไม่ได้เกลียดใครแบบเพียงแค่เสี้ยวนาทีที่รู้จักกันหรือเสี้ยววินาทีที่เขาทำอะไรให้กับหนูหนูใช้เวลาเกลียดคนสองคนเนี้ย 6-7 ปีนะที่หนูได้เห็นการกระทำเหี้ยๆแล้วหนูก็ เกลียดหนูเกลียดก็คือหนูเกลียดค่ะ อย่ามองว่าคนอย่างหนูไม่แน่เลยถ้ามีโอกาสได้เจอต่อหน้าหนูก็จะพูดแบบนี้ต่อหน้าค่ะ นี่คือหนูคือหนู โอ้ยกักตัวพี่เพญนภา
ติดเชื้อ
ติดเชื้อด้วยเหรอ
ใช่
พี่เพญนภาเป็นโควิดเหรอ สู้ๆหายไวๆนะคะขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พี่ปลอดภัยจากโควิดนะคะขอให้พี่ หายไวๆนะคะ ปิดแอร์ได้ไหมหนาว
ปิดเลยเหรอ
ปิดเลย7 ปีแล้วหนูคนเกลียด คือคนเกลียดอะไม่แปลกนะคนที่เขาเกลียดอะไม่แปลกนะ แต่คนที่เขารักอะ ส่วนใหญ่ก็คือมีแต่คนที่แบบแก่มีอายุแล้วอะ บ้านหนูก็มีคนแก่บ้านหนูก็มีคนมีอายุนะแต่ในความรู้สึกหนูอะ คุณอย่า อยากได้ในสิ่งที่แบบ เล็กน้อยเลยเพราะถ้า คุณมองถึงอนาคตในชีวิตอะถ้าคุณคิดว่าคุณความรู้สึกหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงยากนะแต่หนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกตัวเองไม่ได้เลยถ้าหนึ่งตัดสินใจเลือกที่จะเกลียดใครแล้วเหมือนหนึ่งมีเพื่อนอะ หนึ่งมีเพื่อนเยอะแบบเยอะมากๆแต่เมื่อมีเพื่อนคนไหนที่หนึ่งรู้สึกว่าเกลียดไม่คบก็คือไม่คบเลยไม่เอาเลยไม่วนกลับมาเลยคือเกลียดแล้วไม่คบแล้วไม่เอาแล้ว นี่คือนิสัย จะให้มานั่งแบบ เอาจริงอะเขาตายหนูคงใส่ชุดสีแดงอะค่ะ
เรนโบว์
หนูคงใส่แบบแต่งตัวเนาะแบบ
เรนโบว์เลยจ้ะ
เขาเรียกว่าอะไรสีพาสเทลอะ สีพาสเทล คนที่รักงมงาย คือ
ที่เขารักไม่ใช่เพราะอะไรอะเพราะเขาไม่ชอบอีกฝั่งนึงมากกว่า
คนที่รักอะฟีลเหมือนโลกแคบอะ เหมือนทั้งโลกไม่ได้รู้จักใครแล้วอะ รู้จักแค่นี้ เชื่อหนูนะ ถ้าได้ดูไลฟ์หนูถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์หนูใครได้ดูหนูพูด สิ่งที่คุณรักอะ รักเขาด้วยเหตุผลเล็กๆข้อหนึ่งอะ หากคุณโยนเหตุผลเล็กๆข้อหนึ่งนั้นทิ้งไปอะ คุณอาจจะได้ผลตอบรับที่มันกลับมาเป็นใหญ่กว่าเดิมก็ได้ คุณอย่ารักเขาด้วยเงิน600 800แต่คุณจงรักเขาที่อนาคตของครอบครัวลูกหลานของคุณคนในครอบครัวของคุณ ทุกวันนี้เลื่อนฟีดใน สรุปรับเว็บพนันนี่ครับกูรับตอนไหน
มึงไม่ได้ไปายเม้นแล้วนะ
คุณสมาคมคนกตัญญูแผ่นดิน
ปั่นปั่นเข้ามาปั่น
กูรับตอนไหนเว็บพนันน่ะ เข้ากลุ่มแล้วกูรับตอนไหน กูขายของไลน์ขายของ ไปจ้ะ ไปปั่นที่อื่นเหม็นกะทิไปค่ะกูชอบกินปลาร้า
เมื่อกี้มีอีเมนต์บอก
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ เหม็นกะทิ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะทุกคนค่ะขออนุญาตปิดไลฟ์นะ หนึ่งอะไม่ชอบลุงตู่หนึ่งไม่ชอบ ลุงประวิตรหนึ่งไม่ชอบก็คือไม่ชอบหนึ่งไม่ชอบมันก็คือหนึ่งไม่ชอบหนึ่งไม่ชอบค่ะหนึ่งไม่ชอบและหนึ่งเกลียดค่ะไม่ต้องมานั่งพูดอะไรค่ะเพราะตอนนี้กูบอกเลยว่ากูเนี่ยไม่เคยยุ่งอะไรเลยกับเว็บพนันไม่เคยรับปักคนมาติดต่องานราคาสูงขนาดไหนกูก็ไม่รับค่ะกูเจอคนมาติดต่องานกูไม่เคยรับเลยค่ะแล้วกูก็แคปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะว่ากูไม่รับกูไม่รับกูไม่รับค่ะกูไม่รับค่ะกูขายของค่ะขายเครื่องรางค่ะอยากซื้อก็ซื้อค่ะอยากบูชาลองบูชานะคะชีวิตเผื่อจะดีขึ้นเผื่อจะได้เงินมากกว่าเดือนละ800นะคะกูไม่ชอบก็คือกูไม่ชอบกูไม่ชอบสองคนนี้กูไม่ชอบมา7 ปีแล้วค่ะกูไม่ชอบค่ะและไม่ว่ายังไงกูก็ไม่ชอบ ไม่ว่ามึงจะมาทำแบบไหนกูก็ไม่ชอบค่ะต่อให้มึงจะเอากูไปลุมด่ากันแล้วจะเปลี่ยนความคิดกูกูก็ไม่ชอบค่ะ จะดูเพจปลอมเพจจริงอันหนึ่งไม่สนใจเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งมั่นใจอยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นหนึ่งจะไม่เอาคำพูดแบบนี้มาให้ค่าเลยค่ะไม่สนใจเลยนะคะคำพูดของมึงไม่สนใจเลยและหนึ่งจะปิดไลฟ์ไปช่วยแอดมินตอบแชทนะคะเพราะหนึ่งพิมพ์แชทตอบลูกค้าหนึ่งคิดว่ามีประโยชน์มากกว่าการที่หนึ่งมานั่งตอบ แบบนี้ เสียเวลา ไม่อยากฟ้องนะคะเก็บตังค์800ไปแดกเถอะ อีเหี้ย
ฟ้องไปก็กินได้ ไม่ได้กินยา
สังขารแบบนี้ก็
อย่าให้เด็กมันมาถอนงอกเลยเนาะ
อย่ามาเล่นกับกูเลย กูมาเป็นคนสถุนตลาดล่างสุดๆเลยแหละกูอะกูเป็นคนตลาดล่างสุดๆเลยอย่ามาเล่นกับอีฉันเลยค่ะไปเถอะลุงไปเล่นที่อื่น พี่สุกัญญาสวัสดีค่ะอ่ะหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะขออนุญาตไปนั่งตอบลูกค้าก่อนนะคะไม่มีเวลาว่างถ้าเกิดว่าใครรักลุงมากๆก็รบกวน inbox เพจมานะคะเดี๋ยวกูจะบล็อกให้ค่ะแต่อย่ามาแอบตามเลขกูนะคะกูบอกก่อนไปตามเลขลุงเมืองนู่นค่ะเชิญ นะจ๊ะ ไปนอนแล้วจ้ะฝันดีนะคะทุกคนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนคืนนี้ขอให้สอยดาวร่วงกราวกันเลยนะคะขอให้คืนนี้ได้สอยดาวกันทุกคนเลยนะคะสาธุแล้วก็สวัสดีขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยเดี๋ยวหนึ่งจะรีบไปรับยอดแล้วก็ไปช่วยแอดมินตอบแชทนะคะ ตอบครบจบในคืนนี้แน่นอนค่ะขอบคุณมากๆเลย